รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอ๊ะ ทำไมลูกคนนี้ยังไม่ตื่นนี่ ลูก ตื่นแล้วลูก เช้าแล้วนะ แม่จะรีบไปกรีดยาง
ยังมืดอยู่เลยจะรีบไปไหน
ไม่ได้นะ เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย แม่จะรีบไปกรีดยาง เดี๋ยวไม่ทัน
ไปก็ได้ แม่บอกตั้งแต่เช้าเลย บอกตั้งแต่เช้าเลย ไม่อยากกินข้าวแล้ววันนี้
เอาเร็ว สายแล้ว ตั้งใจเรียนนะลูก
อาหมัด นายคิดอะไรอยู่ เห็นเพื่อนๆ ขี่จักรยานมาโรงเรียนดียังไง สนุกไง มากันหลายๆ คน อาหมัด นายมีจักรยานไหม มีสิ ตั้งไว้ใต้ถุนบ้าน พ่อซื้อมาให้เมื่อปีที่แล้ ว ถ้างั้นขี่มาด้วยกันพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวขอกลับไปคิดดูก่อน
ขอโทษด้วยนะลูกที่แม่ไปรับสาย
ไม่เป็นไรจ้ะแม่ ทำไมแม่มารับผมช้า
แม่ไปรับจ้างเย็บเสื้อผ้า
ทำไมหรือแม่
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ขี้ยางก็ราคาตก ตอนเช้าต้องรีบไปกรีดยาง ถ้าไปตอนสายๆน้ำยางจะไม่ออก เพราะโลกของเราอากาศร้อนขึ้นทุกวัน
อ๋อ เพราะอย่างนี้แม่ปลุกผมตั้งแต่เช้า
ใช่สิ ปัจจุบันอากาศก็ไม่แน่นอน ฤดูกาลไม่ตรง ถ้าฝนตก ครอบครัวของเราก็ขาดรายได้ เงินเก็บก็แทบจะไม่มี ข้าวของก็แพง
ถ้างั้นพรุ่งนี้ผมจะช่วยแม่เองโดยผมจะไปโรงเรียนกับเพื่อนๆด้วยจักรยาน
ดีมากจ้ะลูก น่ารักที่สุดลูกแม่
สวัสดีอามัดไปโรงเรียนกัน ไปกันเลย อดิสามานี่หน่อย อะไรเหรออามัด เราไปชวนเพื่อนๆขี่จักรยานมาโรงเรียนกันดีกว่า ไปกัน เพื่อนๆ ปัจจุบันนี้โลกของเรา ร้อนขึ้นทุกวัน ฤดูกาลก็ไม่ตรงตามฤดูกาล พวกเราต้องช่วยกันลดภาวะโลกร้อน
ทำยังไงล่ะอันนา
ง่ายมาก ก็แค่ทุกคนขี่จักรยานมาโรงเรียนสิ
แล้วทำอย่างไรล่ะ
ควรจากมอเตอร์ไซค์รถยนต์เป็นมลภาวะไปทำลายชั้นบรรยากาศทำให้โลกร้อน ชั้นบรรยากาศคืออะไร ก็ชั้นอากาศที่กรองแสงอาทิตย์ก่อนถึงพวกเราไง